ถือว่า
โอ้ห้องกึกๆแล้วครับ
ผมก็ไม่เห็นครับเรากำจัดหนูได้ซ้ำนี้แล้วมื้อนี้มาถาเพิ่นครับ รอบสอง
รอบสองจ้ะรอบ
รอบสอง
รอบแรก นี่จ้ะ
เลย
เวียดว่ากล้ากินได้เนี่ย
บ่กินแล้ววันนี้ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พอกันดีแล้วครับ
ซึ่ง คนก็เป็นคนใหญ่
เพราะว่า บ้านหนูน้อยแล้ว
ครับ
มาลาหนูปลาเขากำลังสิ
กำลัง
กำลังสิใส
กำลังงามกำลัง ได้
กำลังสิหางใสแล้ว รวยคือเก่า กินหัวน้ำ
ครับ
ต่อไปสิบ่ได้กินเราได้อยู่ไกล
เพิ่นเพิ่นไป
<laughs> สิตายว่วง
เพิ่นไปแจ้งพยาบาลครับเขาหนูกัดเขาไหลาย
มาแจ้งพยาบาล <laughs> พยาบาลกับผู้ช่วยได้หมดเนี่ยว่าเป็น
เลยพามากำจัดหนู
ผู้นำอ่ะ มากำจัดหนูว่าซั่นว่าทีมงานกำจัดหนูว่าซั่นว่า ทีมงานกำจัดหนูโสแกง
ครับสัวแก่ง
เออทีมงานโสแกงไปพี่น้อง
อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์สัวแก่งครับ
เออมันสิมันสิเด็กไปนาเด้อ
ครับ
หาอยู่หากินด้วย
เฮ้ย มันก็ได้ไปนานแล้วเนาะ
เด็กไปนาแล้วเฮาก็
มันบ่ถอยหลังนี่
เออมันบ่ถอยละไปไปลุยกันพี่น้อง
ไปไป
ครับ
ไปไปเฮา
แถวนี้แหละครับ
ลุยกันเลย ไป
ถือว่าอาจารย์
ถึกถึก ถือว่า
โอ้ห้องกึกๆแล้วครับ
ถือว่า ผมจะไม่เห็นคักหรอกพี่น้อง
ให้
ห้องกากาก
เห็นหน่อยๆครับพี่น้อง บ่กล้าเอากล้องไปไกลครับ
ติดเหลืองพี่น้องเอ้ย
ครับ
นี่ครับ ห้องกากากแล้วพี่น้อง พี่น้อง เฮ้ยพี่น้องครับ มาเดี๋ยวพี่น้อง ทำค่าเดียวพี่น้อง เดี๋ยวมาเดี๋ยวครับมาแล้ว มันหมานเดี๋ยว นี่กล่องพอเดี๋ยวมานำพี่น้อง โอ้โหมีกัดเขา ถึงบ่ล่ะ พิษซีรี
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่ามันถืออยู่นะ โอ้ถืออยู่ครับ
ถึงอยู่ดิโอ้
ถืออยู่
ผมเป็นมือกลองพี่น้องพอด
โอ้ย
นี่มึง นี่ บักอาก
เกือบตาย
โอ้ติ่งบ่ได้โอ้ส่วนสันหลังครับเนาะ
เขาสันหลังครับ อยู่สั่งมั่งเลยครับ
โอ้โห ดี โอ้ด่างไว้ฟิงแล้วพี่น้องด่าง
หนาวเหรอครับ
เดี๋ยวนี้ก็ หกทุ่มเด้อนี่ เบิ่งนี่แหละผลงาน ทีมงานเฮา
มัน
กำจัดหนูได้ซ้ำนี่แหละมื้อนี้
ครับ
มันหนาวหลายมื้อจนด่างพุ่นละ
หนาวอากาศเย็นครับมื้อนี้มือด่างมาแล้วครับ
มึงดู โอ้ด่างไฟสิงเลยพี่น้องเลย นี่แหละครับเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันอันนี้อย่านับใช่ไหมครับอยากอาย
โว้ยนี่แหละนับคือเก้าแต้ม
มันก็กินเขาวหมดหลายอยู่เด้
ป้า มันก็กินข้าวคักได้นะมื้อนั่น
เออ น้อยๆได้กินหลาย
เบิ่ง บักมีแต่บักเอฟเอฟ นี่กระลุนงามๆนี่บักเอฟนี่สองสามตัวนี่ สุดยอดเลยครับ
ตัวงามเนาะหาง
ดู นี่ไปเรียน
ผู้ใดยิ่งครับตัวนี้
เออ
มันตัว
ผมนี่แหละครับ เทือนมันน่ะ ผมบ่ได้ทายทำให้เบิ่งตัวนี้
ครับ
มันนี่ทายทำให้เบิ่งอยู่ ตัวนี้มัน
มันเอียดแห้ง
บ่ทันเลย สันซิมเบิ่งสิแม่สันลองเบิ่งเห็นขวยก็เลยยอกยอกยอกก็เดี๋ยวเต้นขั้วออกมาก็ดึกซะตัว
เตรียมซ้ำ
แหกหมันเจิมเจิม
เตรียมต่อไม่ทำไมที
เจิมตอกไม้ซ้ำดี ต่อกัน เพิ่นยวน ไพวัน
ใช่บ้าน
อืม
เป็นสั่ง
เป็นสั่งครับตอกอยู่ชัยวันอยู่อุดรเฮานี่แหละครับ
มาเทศ มาเทศ
เฮ็ดเป็ดกับมาเทศครับ
นี่
ส่งเพิ่น
เรียบร้อยแล้วครับ
ส่งเพิ่นมือนี่ต้น
แม่นมืออื่นนี่แหละเชียร์ให้เพิ่นแล้วก็ส่งให้เพิ่นมืออื่นนี่เบิ่งเด้อครับ ซื้อวางไหนฮะอยู่ชัยวัน
วีรยุทธ
วิรยุทธ์
เบิ่งเด้อครับนี่เฮ็ดเฮ็ดให้แล้วครับผ่านแล้ว
นี่ครับอยู่ชัยวันนี่ครับ ผ่านแล้วเด้อครับนี่นี่เจีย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  ไปพี่น้อง บัดนี้เขาจะไปเฮ็ดดูเฮ็ดกินได้ค่อยติดตามกัน
ครับ
อันนี้หนาวด่างสิเข้ากองไฟจะเข้ากันสิกลับบัดนี้
ครับ
มื้อนี้เราใช้วิธี เทียนลองเบิ่ง
เทียนบีออกเลยครับ
คือบ่คือ อั่น ใน YouTube เพิ่นวะ
ของเขาเขาบีปูออกเป็นแผ่น แต่ความบ่ออกเป็นแผ่นครับ
บัดเราเบิ่งใน YouTube เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้เนาะ
ครับ มันก็ออกอยู่ครับ
แต่ก็ไคอยู่เดะล่ะเนาะ
อืมเขาเจ้ารูปเป็นแผ่นจังซี่ครับ ของเราบ่เป็นแผ่นครับ <laughs> มันเทียนบ่ทันเย็น
โอ้ถ้ามันออกคือเพิ่นใน YouTube มันก็งามเลยจ้ะเนาะ ขาวจันทาน
มันคือบ่เป็นแผ่นปูออกคือเพิ่นเฮ็ด <laughs>
ก็ไคอยู่ ถือว่าโอเคอยู่จ้ะถือว่าผ่านนิดนิด <laughs>
ครับนี่แหละหลังจากที่เรายิงหนูอยู่อั่นขุมเพราะว่าเพิ่งตื่นพี่น้องมาถึง เราก็มาฮอด สายๆก็ตื่นขึ้นมาก็สิขัวหนู ว่ามีคนสิมายาม อยากกินขัวหนูว่าซั่นว่า ก็เลยเสียถาเพิ่นครับ เอฟ ซี เก่าๆเฮานี่ล่ะ <laughs> นี่ครับเขาก็ ใบมะกรูด ใบมะกรูดมาเรียบร้อยล้างน้ำแช่น้ำไว้ครับ ใบผักไส้ ใบกะเพราครับพี่น้อง นี่ครับ หนูที่เขาได้มา หกตัว หมูนี่สิขัว ครับ ไปเดี๋ยวผมคั่วหนูก่อนพี่น้อง แบบเครื่องเขาเตรียมพร้อมสิตำ หนูว่าท่านลงจากกระทะอยู่ หนูฝนอยู่ตั้งเขียงครับ ทำการขัวแล้วพี่น้อง โอ้นี่สีแดงจึ้งครึ่งแก อันนี้เขาก็มี กระเทียมใบมะกรูดที่เก่าพี่น้อง ขัวเครื่องให้มันหอมๆครับ หอมสามบาท
โอ้ ให้จมหนูบ่ให้จมบ่ไหวดอก
หน่อยคนอยากนะ พี่น้อง ใส่เสียงเลย นี่ โอ้ยลงไปเลย ตัวสามตัวพี่น้อง
มันสุกก่อนค่ะมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ
ครับ แล้วค่อยเบิ่งแต่เบิ่งขั้นตอนการปรุงและชิมพี่น้อง
จ้า สุกแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวเราใส่ผักชีลาวก่อนผักชีลาวมัน อยากแข็งกว่าใบกะเพรา
อืม
เอ้ยหอม พอดีไหมพอดีต้น เอฟซีมาพอดีตัวครับ
เรียกกล้องไลท์ให้แล้ว แนวดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วจ้ะ
เอฟ ซีมาแล้ว
เอฟ ซี มาแล้ว
โอ้ยเสียไหมตัวเก่าอีกแล้วเต็มมือนั่น
เดี๋ยวใส่ผัก
เอาเข้าเลยว่ะซิมมันเลย
ซีมตัวบาทแล้วก็ใบกะเพราใส่
ทำแล้วซิม
โอ้
เออไอ้คอนเทนต์ได้เสียตัวหนึ่งเลย
สุดยอดครับ อ่ะ
จ้า ขั่วหนู เอาเลยจ้ะสังหารเลย
นี่แหละมาเลยนำเลย
นำแล้วครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
อ่าครับมา ปวดหนูนะครับเด้อบัดนี้พี่น้อง
นำเลยนำเลย
ของชอบ
ยิงมาเมื่อคืนเลย
ข้าวเหนียวปะครับ
เออยิงยาวมาจะผมเพราะว่า
ข้าวเหนียวเหนียวเด้อจ้ะ
เดี๋ยว
ตื่นตื่นเนี่ยเอาเลยครับโอ้ยจังวะ
เหนียวสมชื่ออีหลีเด้อ ผู้พุ่มเราหมักผักแล้วก็พุ่ม
ของผัก ของผักครับ
นี่ครับ
คักเลย
มาคุยกันเนี่ย
มักกุย
พักคุยครับ
นี่ ผมจะอุ้มกล้องเขาดอก เอาเลยครับ
คุยนะครับ
สดน้ำครับ
แสบบ่แสบลองเบิ่งลองเบิ่ง แต่มันอยากให้ไปกินขวดเดืองน้ำกันคนทั้งครับ เมื่อไปขวดเลย ปานนอนนะ ตื่นขึ้นแล้วมาเลย
คำขอไง
เลยครับ
อืม
ผักชีลาว ใบกะเพรา
ไม่กับพ่อนะครับเนาะ
ไงครับ
คุยคือขนาดพุ่งขนาด
คุยเลย พ่อพ่อขอน้ำปลามาใส่เรื่อง
พอดีครับ
เอ้ย
อืม
เก็บมาหน่อยพอเนาะ ผักอะ
มันหลายอยู่ผักใส่มันเก็บบ่ถึงแหม
ใคร
อืม
อืม
เห็นว่าครูภูมิมักนะ
มักครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าใส่แต่ผักใส่หนูจักตัวน้อยๆพอ
นะครับนะ
อืม รู้ไหมดิ
เออใส่หนูน้อยก็พอ
นี่ก็หาเองครับเตรียมตัวหาเอง
เขาหนาเนาะฤดูกาล ฤดูกาลล่าฤดูกาลล่า
ฤดูกาลนั้น ทั้งไหนมีบอก ทั้งพระยืนเป็นไหนไปเบิ่งเสียบ่หน้าของ
ไปลองมือครับ
ครูภูมิทางบ้านหมอครูภูมิเป็นได
นั่นบอกกันหลายคือกันครับ
สิได้ไปอยู่
ทาเซียนนั่นแหละครับทาอาจารย์เพิ่นนั่นแหละครับไปยาม
ลองในมืออ่ะ
แต่ว่าบ้านหมอมั่นใจอยู่
เซียนไปได้หลายแล้วนะครับบ้านหมอ
แต่ว่าพระยืนเนี่ย ต้องเจ้าของหน้าไปเบิ่งก่อน
เพราะว่าถามว่ามีมีขวยบ่มีเลยเพิ่นว่า
อืมขมีขวยขมีหนูอ่ะ
อืม
ไว้ปีไหนอ่ะ
<laughs>
นะ
นี่มันมีงูเหลือมอะไรมันวะ
หูเหลี่ยมใดหนูไปนี่
จำอยู่
คุยแซ่บกว่าเนาะ
เนี่ย
แม่น
เดี๋ยวจะเตรียมหัวหน้าพูดเหมือนเดิม
อืมเสียเปรียบได้เฮา
สิเสียเปรียบบ้านนะ
<laughs> ย่านเสียเปรียบ
อืม
อืม กินหนูกัน
นี่ครับ มันสุภาพงาม มันดี โอ้หนาวครับอากาศหนาวมันเพิ่งเย็น
แซ่บนะครับ
เย็นมันได้หลายบ่วะ
อากาศเย็นๆคนแล้วไปบ่ไหวหมอกลงแล้วมัน
อืม มันเย็นเนาะ
ยิงกับบ่ถือเลยตัวนึงสองตัว อยู่จ่อนะ สั่นแล้วมันมาไกลๆนะ
อืม
มือด่างแล้วกำปืนก็บ่อยาก จนได้ด่างไฟฝิงเนาะ
เย็นนะเนี่ยอากาศบ้านเฮา
แม่น
คือเมือง โอ้ เขาคำใหญ่นั่น
ตำรวจบ่มีเนาะ
อืม
ว่าเสียนั่นลูกตัวว่าไฟซ้ำลืมข้าวไปมั้งวะ
อืม
ลูกตัวลืมเอาลงให้เตรียมไว้แล้วไหม
อืม
แล้วคนเฮ็ดบ่กินคนเฮ็ดบ่กินเผ็ด
บางตำรวจนะพวก
อืม
เรียกว่าจึงเพียรเนาะ
ก็เลยบ่ใส่
ไม่กินเผ็ดไม่กินเค็มเลย
ก็เลยบ่ใส่ลูกโดด
แต่ว่า เอฟซีเนี่ยมากเลยครับเผ็ด ทั้งเข้มหนักไปทั้งเข้มหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ให้อันนี้ให้ซิมก่อน
หมดนะข้ามเขาอ่ะ
เดี๋ยวสิ
อุ้ย อืม กินน้ำกันนะครับ
หลอดเดือบไหมครับ
แซ่บเลยครับ
ให้ลองมึงกับเสื้อ
อันนี้คือให้ซิมนะ
วันหน้าเนี่ยจะเป็นลูกเดือด
นี่ออเดิร์ฟ
หลอดเดือบครับ
ออเดิร์ฟ
นี่ละ
บอกว่าได้คำใหญ่หมด
บ้าน บ้านเฮาเนี่ย
แม่
มันหากินไง อยากกินหยังก็ได้กินเนาะก่อนเนาะ
แม่
ย่ำนา
โอ้
เกี่ยวเขานี่กับหนู
โชคดีก็ได้ตับ
ของแท้ครับ
อืม
ผมมาจะมาเอาผักนะครับนี่
อืม <laughs>
ของแท้ครับ
ตรงไหนญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ยพอ
อืม
ขายร้อยหนึ่ง ญี่ปุ่น ได้ประมาณ ยี่สิบตัวเนี่ย
ตัวละสองบาทบ่แม่นติ
ตัวละตัวละสองสามบาทเลย
แม่นบ่ถ้าตัวละห้าก็มีเดะแม่นจ้ะ
สามบาท ห้าบาทครับนี่ครับ
ตัวใหญ่
ขัวกระแซบปิ้ง
เอามาหมก
หมกก็แซ่บ
ปิ้งแฮมๆ
เดหม้องครูไก่ไปเลาว่าญี่ปุ่มหลายหลายว่าซั้น
ไปบ่ได้เฮาไปได้บ่
ไปอ่ะ มือก็เพิ่นจะพาเด็กน้อยไปกวนว่าโตไป
มันก็หนู
บ่
แข่งแล้วหรอครับ จำเนาะ
หลอกลอง
อืม
ฉันน้ำมือแรงอะไรจริงว่า
พูดแบบแบบ
เอาครับกันนะ
ปิ้งแฮมๆเนาะจำ
เอา
มันสิขั่วน้อยโพดติบัดนี้
เจ้า
ยังว่า
พอดีครับอิ่มเลย ครับ
เอารุ่นหลังขวดร่นถาดนะครับพอดี
<laughs>
คนหมัก
เอาสูตรไม่พอมารุ่นไปกับพ่อมันนัดไม่เนาะ
อืม
อืม
เอาหินหิน
หลายไปเขา
เอาบักสดบ่ได้
ไม่อยากซัดไม่อยากกันเจ็บใจหลายย่านบ่ฮ้อนนะ
เป็นบ่
หลายอยู่เด้อ
เอาวันหน้าได้ไหมงั้นแบบสดบ่ได้นะ
อืม
เอาแบบ อืม เนี่ยเขาเฮ็ดหน่อยๆเข้มๆ
ของดี พอดีพอดีกิน
อย่ามันบ่แซ่บนะ
แต่ว่า เบิ่งกูอับคือทรงสิยังบ่อิ่มครับ
อืม
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยว
ขวดต้อยก็ได้อยู่เด้อ
ย่า
อืม
ปาดซองบ่แซ่บเดะ
แซ่บเพิ่งเอาเหรอ
บักร้องอย่าว่า มันสิอิ่มนะครับนี่
อะไรวะ
ว่าเอาไปเพชรไหม
เอาเผ็ดๆเดี๋ยวมันเอาเดี๋ยวจัดให้
อืม นั่น
เบิดปาดนี่ก็เนาะ
อืม
เดี๋ยวสิจัดให้
ยังไม่พอใจ
เผ็ดๆอืม
เอฟ ซี
วันนี้เดี๋ยวมันจะบอกว่า เจ เอฟ ซี
เอาเดี๋ยวไป
เบิ่งนะครับตากล้องเบิ่งนะครับโอ้ย
แบนบาน
สุดยอดเลย
เดี๋ยวน้อยเดียวว่า
อืมเก่งเก่งกันนิดหนึ่ง
<laughs>
ตัวแข้งกับบริยันบ่อิ่ม
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไหม
นี่
ไปพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งช็อตสอง
เอาไว้ ซอสสองนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ
เดี๋ยวทดฟังครับ
อืม
ช็อตแรกก็สุดยอด
จ้ะพี่น้อง
ไอ้ว่าคนหวนเลย ช็อตสอง
รอบสองจ้ะ
ช็อตสองคร
รอบสอง
รอบแรก
ับ
นะครับเด้อบัดนี้
รอบแรกบ่อิ่ม
รอบแรกว่าอิ่ม
ผู้ภูมิว่าครูออบว่าบ่ทันได้อิ่ม
พอเลยจัดให้อีกสอง
จัดอีก
ปั้นเขาให้อาจารย์แล้วครับ
หลายกว่าเก่าบ่เนี่ย
ครับผม วันเลยครับ
เอา วัดหุยหุยเลยเอาเพชรเป็นเพชรเด้อดอกนี่
เมื่อกี้ยังไม่จัดจ้านเท่าไหร่
เออ อันนี้โอ้เบิ้งแดงเจียงครึ่งเบิ้งรอบนี้ครับแดง
หาเบื้องรอบนี้ครับ
แดงคักอีหลีจ้ะ
เจียงครึ่ง
เป็นน้ำนะ
โอ้สุดยอดเลย
เอาเลย
ผู้เฮ็ดบ่กล้ากินเด้อเนี่ย
บ้ากินดอกนี่
กูเห็นประกาศกินเพราะว่ามันแดงมันเผ็ด
มันเผ็ดครับ
แต่ว่าที่เมืองบ่บ่ค่อยไปแล้ว
ไปเลย
ว้ายบ่ปานใดปานใด
บ่เป็นไร ไม่เผ็ด
อืม
อย่าว่าท้อ
บ่
อืมไปเลย
อื
<laughs> เอาบันไดครูออบว่า
ม เอาเลย
เทียบที่ครับติดตามเด้ออยากมากินกับมาทางนี้เด้อครับขอนแก่นนี่ ไปถามเส้นตอกเลยเด้อ
ผมเคลียร์ออกกันพริก
ตับตับตับ
ตับมุ้งนึงได้แล้วเอาขออีกนะครับ
อย่า
อืมอืม
นี่ สดครับสดน้ำ
อืม
ปลาซ้อมไปเลยตามจริงสิบ่แซ่บเลยแซ่บก็
แซ่บเพื่อเอาครับ <coughs> แซ่บกว่าเก่า
แล้วหันเลี้ยวเบื้องหน้ากันเนาะ
แค่หายาก
มันหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเบื้องหน้ากันว่ามันบ่พอหรอครับ
เจ๊แกเนาะ อืม จำไปจำมันอ่ะ
<laughs> ไม่พอ
จังหยังมันจะแซ่บแท้
อืม
กวนหนูครับ
มากครับ
มามามา
มาครับมาครับ โอ้ย ฮ้อน แซ่บดีครับ
เรือเลย
แรกก็แซ่บอันที่สองก็แซ่บ เพิ่มเติมคือความเผ็ด
แวะ
โอ้ยเผ็ดครับมึง มึงเงียครั้บ
โอ
คำผักคำผัก
มาคำผักครับผม
บ่เป็นคำหนูเลย
เฮียย่อย
เหียย้อยเลยคำผัก
คำผักคำเนี้ย
เอาเลยครับเอาเลย
กูเอาไปคำผักคำหนูนำ
เทียบเปรียบเป็น
คำหนูป้าโถ จัดให้เด้อจัดให้เบิดเด้อวัดสิเบิดแล้ว
อ้าเผ็ดดีครับ
วันสิบ่เบิดเนาะเบ้อผักสุดยอด
มึงดู
ผู้หาก็ดีใจกินได้กินได้ปะเนี่ย
แม่นผู้หาก็ดีใจเด้ ผู้หายิ้มก่อนมันบ่ไหวดอกเพชรครับ สู้ได้ซ้ำนี่แหละครับตัวแรกนี่ก็แต่ว่าจัดแล้วนี่ตัว ไม่สองตัวแรกนะครับนี่สองตัวสองนี่
สองตัวสอง
รอบสอง รอบแรกก็สองตัวรอบนี้ก็สองแต่ว่าตัวนี้ก็ตัวแรก
สามคนสี่ตัว
แม่นครับสี่ตัวตัวนี้บักไงครับ
ตัวบักไง
โอ้ คักคักคักเอา นำนำ
เผ็ดครับ
เหียสัตว์เลยครับเป็นได กินไส้เที่ยงพอดีเด่นรอบสอง รอบแรกสวยๆจังหน่อยรอบนี้กินไส้เที่ยง
โอ้จัง
ก็ สโลแกนผักเหมือนเดิม
โอ้
หนูเล็กน้อย
ตังนี่ละครับ
นี่นะครับ
ผู้หาก็ดีใจมาเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดสิมาขัวเดือกน้ำ ก็สิไปยิงน้ำก็ไป ถ้ามาหาอยู่บ้านก็โทรมาบอกก่อนเนาะเราสิได้ไปหาวัตถุดิบ
ครับ
แต่ว่าคันสิไปน้ำกันก็คือโทรมาถามว่าสิไปเมื่อใดซั่นเดี๋ยวโทรนัดกัน สิพาไปกินขัวเดือกสิพาไปแบบเอาบรรยากาศ
มือแรง
ครับ
เย็นๆหนาวๆอยู่เถียงนากลางทง
ครับ
ยิงมาได้ก็
มายามใดได้กินตลอดนะครับเรื่องนี้
แม่นครับ
ของเสียอีก
บ่อั้นเลยครับไม่อั้น
กินแม่อัน
ไม่อั้น
บุฟเฟ่เลย
มักอีหลีครับ ว่าจะร้องขอมาจัดให้อย่างเดียวครับ
ครับผม ครับผมบัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเนาะเอาก็จะกินไปเรื่อยๆก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับสุขุสุขคนล่ะ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีสำหรับผู้ใดเดินทางกันตลอดปลอดภัยสุขุสุขคนครับสำหรับวันนี้อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์เก่าครับว่าสวัสดีจ้าพี่จากน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ